พ่อครับนี่เปิ้ลครับ แม่ครับนี่เปิ้ลครับ
สวัสดีจ้ะ เดี๋ยววันนี้ลองชิมฝีมือแม่ดู รับรองเดินกลับบ้านไม่ไหวแน่ เปิ้ลทานเยอะๆเลยนะลูก ทานเยอะๆเลย
ค่ะพอแล้วค่ะ
โอ๊ยไม่ได้ ทานเยอะๆเลยลูกกับข้าวแม่ทำเองหมดเลย ลงมือ มองทำไมคะ ลงมือเลยจ้ะ อร่อยนะ กินเร็วๆเข้าลูก
โอ้โหคุณแม่คะโอ้ส่งสวยมากเลยโอ้โห ไม่น่าเลยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถ้าเป็นความลำบากในการหลีกเลี่ยงอาหารประเภทแป้งและคาร์โบไฮเดรตที่เมื่อรับประทานไปแล้ว
โอ้โหคุณพ่อคะโหลูกนี้สวยมากเลยค่ะคุณพ่อ
จะถูกเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสและอัลฟากลูโคซิเดสย่อยแป้งให้เล็กลง เปลี่ยนเป็นน้ำตาลสะสมไว้ในร่างกาย Block 4 Slim แคปซูลอาหารเสริมที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ลดการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่น้อยลง
สุดยอดเลยค่ะแม่
ทานหมดเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
แหมแรกๆบอกไม่เอาไม่เอา นี่ทีเด็ดสุดท้ายเมนูสุดท้ายซาลาเปา แป้งอย่างดี เนื้อครีมล้วนๆเอกเอาไหมลูก
คุณแม่คะ
อ่ะ
อันนั้นตัวอะไรคะ
กินเถอะครับไม่ต้องห่วง Block 4 Slim แคปซูลช่วยได้